สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรสำหรับคนที่มีปัญหาเล็บมือเหลืองหรือว่าเล็บมือเปราะบางนะคะ สูตรนี้ก็ช่วยบำรุงเล็บมือของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะสำหรับขั้นตอนส่วนผสมคือมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็มีแค่2ตัวเพียงเท่านั้นนะคะ ตัวแรกก็คือมะนาวค่ะ ตัวที่2ก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็ให้เราผ่าครึ่งมะนาวนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเม็ดออกนะคะหลังจากนั้นก็นำปลายมีดสับๆลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำมะนาวเขาออกมาเยอะๆนะคะ หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เทลงไปบนลูกมะนาวเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรจากต่างประเทศนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำเล็บมือของเรามาใส่ที่ลูกมะนาวเลยนะคะเทน้ำมันมะพร้าวลงไปอีกได้นะคะหลังจากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะคะ ก็จะทำให้เล็บมือของเราไม่เหลือง แล้วก็เล็บมือของเราก็จะไม่บางนะคะ เราก็จะมีเล็บที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้ก็สามารถที่จะทำได้ทุกวันหรืออาทิตย์ละ 3-4 ครั้งได้ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยจริงๆ แล้วก็เป็นสูตรที่เห็นผลแล้วก็ดีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ